กลับมาพบกับสำรวจโลกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามดูชีวิตของเสือดาวลายเมฆที่มีแม่บุญธรรมเป็นมนุษย์นะครับการเลี้ยงดูลูกเสือดาวโดยมนุษย์นั้นเขาทำกันอย่างไรเดี๋ยวเราจะได้ชมกันครับ คำถามต้นชั่วโมงในช่วงนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโครงกระดูกของมนุษย์นะครับเราทราบกันดีว่าโครงกระดูกของมนุษย์เรานั้นมีการเจริญเติบโตตามวัยแต่คุณผู้ชมเคยทราบไหมครับว่าโครงกระดูกของมนุษย์มีจำนวนที่แตกต่างกันหรือไม่ระหว่างเด็กและผู้ใหญ่และถ้ามีความแตกต่างกันความแตกต่างกันนั้นมีมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวท้ายชั่วโมงเรามาเฉลยกันครับ สำรวจโลกในช่วงนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามดูภารกิจของซาร่าแบทเจอร์ซึ่งเป็นนักอนุรักษ์อีกคนหนึ่งนะครับตอนนี้นั้นเธอพยายามที่จะแยกลูกเสือดาวลายเมฆออกจากแม่ของมันเพราะเกรงว่าลูกนั้นอาจจะโดนแม่ทำร้ายจนเสียชีวิตเป็นภารกิจที่ไม่ง่ายเลยนะครับแต่หลังจากที่แยกลูกเสือดาวลายเมฆออกมาแล้วกลับกลายเป็นภารกิจที่ยากยิ่งกว่าการดูแลลูกเสือดาวลายเมฆตัวน้อยๆนั้นเธอจะทำอย่างไรไปชมกันเลยครับ เมื่อต้นชั่วโมงเราถามกันไปนะครับว่าโครงกระดูกของเด็กกับผู้ใหญ่นั้นมีจำนวนที่แตกต่างกันหรือไม่คำตอบคือมีความแตกต่างกันนะครับโครงกระดูกของเด็กนั้นมีจำนวนมากถึงสองร้อยสิบแปดชิ้นในขณะที่โครงกระดูกของผู้ใหญ่มีเพียงแค่สองร้อยหกชิ้นเท่านั้นแต่ในระหว่างการเจริญเติบโตของเด็กนั้นโครงกระดูกบางชิ้นจะมารวมตัวกันเป็นอันเดียวนะครับทำให้จำนวนนั้นลดน้อยลงจนเหลือสองร้อยหกชิ้นในที่สุดนั่นเอง และอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสามารถเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยหรือว่าติชมรายการสำรวจโลกกันได้หรือว่าจะเลือกส่งโปสการ์ดนะครับบรรยายถึงความประทับใจที่คุณผู้ชมมีกับสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้ไปเที่ยวมาเพื่อแบ่งปันความสุขเหล่านั้นนะครับให้กับคุณผู้ชมคนอื่นเขียนเข้ามาได้ครับที่ตู้ปนสิบปนสคลองจันทร์กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์หรือว่าพูดคุยกันผ่าน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สำรวจโลกครับ ในช่วงที่ผ่านมาผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมากมายจากรายการของเรานะครับกลับมาเพิ่มเติมแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ใหม่ในคราวต่อไปสำหรับคราวนี้สวัสดีครับ